สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Ford Ranger Duratorq นะฮะ ตัวนี้กุญแจมาเป็น 2 ปุ่มแบบนี้ แบบเป็นห้อยแยกนะครับ มาทำเป็นกุญแจรวมดอกนะครับ เป็นกุญแจพับได้แบบนี้ ของเดิมรีโมทออกนะครับ แต่กล่องไม่ตอบรับ อันนี้ติดตั้งกล่องใหม่นะฮะ กดล็อกฮะ สังเกตนะครับ ไฟกระพริบ1ครั้งนะครับ กดล็อกแล้ว มาดูนะฮะ ปรากฏคลายล็อกนะครับ รอไฟกระพริบดับนะครับ ประตูถึงจะคลายล็อกนะฮะรุ่นนี้ มืดซะหน่อยนะฮะ อันนี้สตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องได้นะฮะ ไฟขึ้นแล้วนะครับ ติดครบนะฮะ โอเค ก็ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกครับ สำหรับลูกค้าท่านใดใช้ Ford รุ่นนี้อยู่นะ Ford Duratorq นะฮะ ก่อนเป็น All New Ford นะฮะ สามารถที่จะอัปเกรดกุญแจห้อยแยกให้เป็นกุญแจพับได้แบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 081 953 7181 นะครับ พับได้แบบนี้นะฮะ มีโลโก้ด้านหลังเป็น Ford เลยนะครับ ทดสอบการล็อกอีกทีครับ ไฟกระพริบ1ครั้งรถล็อกนะฮะ กดคลายล็อกครับ ไฟกระพริบ2ครั้ง หลังจากไฟดับแล้วรถจะคลายล็อกอัตโนมัตินะครับ ต้องรอไฟดับก่อนนะครับรุ่นนี้ โอเคครับ ลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ